เราจะไม่ข้างทางใช่ไหมแบบนี้
ไป
อ้อมทางไหนอะ
ตรงนี้เลย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วเอาขา
ไปไหนอะคะ
เหยียบแบบยืนไปเลยก็ได้
เอาไม่เลี้ยวล่ะ
มันไม่ไป ยืนก็ยืน
หรือแบบ
ทำไมไม่เลี้ยว
มันปั่นไม่ไป รถยางมันแบน หน้ามันไวมากเลยเหมือนบาดมันดุกดิกอ่ะ
นี่สามหมอแล้วแบบนี้
เออมันดุกดิกว่าเขาลำบาก
เอาหิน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  โอ้โห ขี่เป็นปะครับเนี่ย
เป็นค่ะ
ให้น้องขี่เล่นบ้างน้องขี่เล่นบ้างไหม
เหล่านักกีฬาค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะเบบี้พร้อมไหมคะ
สบาย
น้องอะคะ
พร้อมค่ะ
เป็นคนยิงแม่นมาก ยิงไหนก็ไม่รู้นะตัวเล็กแล้วกัน
ถ้าเราจับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็ให้มันโก่งออกมานิดนึงนะครับ
โอเคครับพี่
ให้มันโก่งมานิดนึง ดึงให้ตึงนะครับ
แบบนี้ เอาไปให้พี่เขาสอนไป
ลองครับ
จับหน่อย
คันธนูครับ จับครับ จับนี่นะครับ ลูก การใส่ลูก
เดี๋ยวไหมเนี่ย
ดูนะครับนี่ครับ
มาดูที่กัน
เห็นไหม จับอย่างนี้ ลูกครับเตรียมลูก ลูกด้วย ลูกจับขึ้นมาอย่างนี้นะครับ จับปั๊บเข้าไปนี่ครับในศูนย์ เลยครับเสียบ ไปอยู่นะครับ ให้มันอยู่อย่างนี้ ให้มันเข้าไปเลย แล้วตอนนี้
ของพี่เขา
เราก็ จับ2 นิ้วนะครับ
ไม่ต้องจับไม่ต้องโดนลูกดอก
ไม่ต้องครับเอาแค่อยู่แค่นี้แค่ดึงเอ็นมาเฉย พอดึงเอ็นปั๊บ เล็งไปที่เป้าครับเนี่ยมันจะเข้าพอดีใช่ไหม มันจะเข้าสายตาเราพอดีเห็นป่ะ
ดึงเข้ามาอีก
เนี่ยดึงให้สุด
เดินหน้าไปหน่อย
ถ้า อยู่ตรงนี้ก็ได้ 5 เมตร5 เมตร ใช่ ยืนอย่างนี้นะครับ เล็งไปที่เป้าครับ นี่มันจะเข้าสายตาเราพอดีใช่ไหม เข้าไหม เข้าเปล่า เข้าลองปล่อย ไปที่เป้า ปล่อยเลยครับปล่อยเอ็นปล่อยมือขวา ดึงอีก
ดึงอีก อ๋อ
แปลว่า
แปลว่า
ไอ้ตัวนี้ มันเข้าไปไม่สุด ต้องให้มันเข้าไปดังกึ๊บ แน่
อ๋อแสดงเก๊ก
ใช่ไหมโอ้โห
อันนี้
เดี๋ยว นั่นแหละถูกต้องเป๊ะ
ไปเลยให้ดึงเยอะ
ตอนนี้ เล็งไปที่เป้า ปล่อยมือขวา ปล่อยมือขวาเลยมือซ้ายปล่อยไว้งั้นน่ะ ลองนะ ลองดูนะ เนี่ย เห็นไหม
ๆเอ้ย
ยังแรงไม่พอยังแรงไม่พอ โอเค เอาใหม่ ทางนี้มา เชิญครับ
ครับพี่
เชิญครับ
ลอง
เดี๋ยวจะไปบอกอีกที โอเค จับลูกจับโอเคถูกต้องปึ๊บต่อเข้าไปปึ๊บ
อันนี้เอาสีเหลือง
โอเค ยืดครับ
โอ้เชบาก
ดึงอีก
หนูสุดแรง
อ๋อหนูสุด
มีแรงแค่นี้
หนูสุดแรงแล้ว ไม่เป็นไร
เอ้ย
ไม่ให้ถูกใช่ไหม
ลุงดูสุดแรง
เวลาเราดึงมาใช่ไหมเนี่ยเห็นป่ะปัดไปปัดมาอยู่มันเลยเป๋ ไม่เป็นไร นั่นแหละ คุณพ่อยิงแม่นแล้ว
ฝึกไว้
ไม่โดนเหลืองก็โดนแดงก็ยิงดีโดนเขียวโดนดำ
ฝึกไว้ไปปาโป่ง <laughs> ไปปาโป่งงานกาชาติลูก
โอ้โห
ท่าดีเนี่ยน้องอ่ะ
ถูกต้อง
เอามาน้องไปใกล้จังอะลูก
ไม่มันมีตัดระยะแล้ว ตรงนี้กิน
เอาแบบ
ไปโดนหัวหนู
โดนล้อ มาใกล้ๆเหรอ ใกล้ๆมันจะง่ายเลยนะ
กิน
เอา10ก่อนแล้วกัน โอ้โห หัวเรื่องเลย เอา10ก่อนแล้วกัน
อยู่ไกลทำไมได้ดีกว่า
โอ้ ขึ้นแดงด้วยเลย
มันดูดยังไงอ่ะ
ถ้าใกล้ๆมันไม่ต้องแรงก็ได้
มันเป็นแม่เหล็กเหรอ
มันเป็น เบาะแบบนี้
ฟองน้ำอะ
เหมือนรองเท้าพื้นรองเท้าฟองน้ำอ่ะ
ฟองน้ำเออ
อ๋อ อ๋อ อันนี้ก็คือแหลม แล้วทิ่ม
แหลมเลย
เออดีไม่ขึ้นไปข้างบนแล้ว
นั่นคือไม่ขึ้นข้างบนเหรอ เป้าอยู่ข้างบนหมดเลยนะของเรา
ไม่ หนูมาถึง
ขึ้นไม้ไผ่
ไม่ขึ้นมาได้
โอ้ย
น้องบอกน้องถอยให้แล้วค่ะไม้ไผ่ โอ้โหดูท่า
อะไรเนี่ย
ว้า8แล้วถึง18แล้วนะ โหน้อง17ถ้าไม่ได้10ไม่กลับบ้าน
เออ อ้าว
พูดเองนะ
ไม่เคยขึ้นดอย แย่งพี่บอยดีกว่า
โอ้ยตั้งเยอะ
นี่
ดีใช่ไหมลูก
เอามา
เอาใส่ให้พี่บอลใส่น้องพี่บอลเขาเกี่ยวเขาเท่แล้วยิงได้ แอคแล้วมามี
แอ๊กแอ๊ก
เอามาเปล่านี่
เอาไม่ออกอ่ะ
น้องแก่พี่บอย
พี่ไม่โดนละพี่ไม่โดนตรงนี้เลยพี่โดนตรงนี้ มันไม่น่าแพงเท่าไหร่นะอันนี้
ตัวอะไรเนี่ย ไม่ฟ้าได้เยอะจังอ่ะ
เก่งอ่ะ
ป๊าป๊าเอา10 คะแนน
เขาจะเอา10ไม่10ไม่กลับ
แน่
แปดน้อง
หนึ่ง
ดูดิดูพี่ดิ ไม่โดนสักแต้มอะข้างบนอะ 9สุดยอด
เลิศ
แต่ลำดับตน
นักกีฬาจากทีมชาติอะไรคะเนี่ย จากทีมชาติซิมบับเวอ๋อทีมชาติเอซิแลนด์
เอฟ
โอเค สอนขอแบบคลิปแบบสอนด้วย สอนวิธีการยิงธนูที่ถูกต้อง
อย่างแรกนะคะ เราต้องใส่ถุงมือนี้ก่อน นิ้ว ชี้กลางนางค่ะมันข้างขวา
อือฮึแล้วไงต่อ
แล้วก็ถ้ากลัวเจ็บก็ใส่อันนี้
อืม
แล้วก็ถืออันนี้
อืม
แล้วก็ใส่อันนี้
มีแต่อันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ
ใส่ลูกธนู
อืม ยังไงต้องยังไง
แล้วก็เอาอันนี้ใส่ตรงนี้
อืม
ให้มันดังดังดัง
ดังอะไร
นี้
ดังไง
ดังดังอย่างนี้
อืมอะไรต่อ
แล้วก็เล็ง
แอน
เอาใหม่
อ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาธิตก่อนนะครับ